ไปดูอีกหนึ่งข่าวค่ะ เป็นการกระทำที่อุกอาจมาก เพราะว่าก่อเหตุกลางเมืองเลยนะคะ ล่าสุดทางตำรวจเร่งไล่ล่าเจ้าคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ได้เงินสดไปกว่า 40,000 บาทก่อนวิ่งหลบหนีและขึ้นรถหลบหนีไป เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาค่ะ คนร้ายเป็นชายรูปร่างสันทัดแต่งกายรัดกุม สวมเสื้อแบบมีหมวกกางเกงยีน รองเท้าผ้าใบสีดำ และใส่หน้ากากปิดบังอำพรางใบหน้าค่ะ ใช้อาวุธมีดบุกเดี่ยวเดินเข้าไปในธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และใช้อาวุธมีดจี้พนักงานธนาคารสาว ก่อนชิงเงินสดไปได้กว่า 40,000 บาท ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง 2 นาที ก่อนวิ่งหลบหนีเข้าไปในซอยตรงข้ามธนาคาร และมีพยานเห็นว่าขึ้นรถ2แถว4ล้อแดง หลบหนีไปตามเส้นทางสันกำแพงสายเก่า ด้านเจ้าหน้าที่กำลังไล่ล่าติดตามคนร้ายรายนี้อยู่ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ และเปิดเผยว่าเบื้องต้นครับพบคนร้ายก่อเหตุเพียงลำพัง โดยใช้การเดินเท้าเข้ามา ซึ่งกำลังสอบสวนพยานและตรวจสอบกล้องวงจรปิด พร้อมทั้งสั่งให้เร่งติดตามจับกุมโดยเร็วครับ เนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจลงมือในช่วงกลางวันในวันที่ธนาคารนั้นอยู่กลางเมืองด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเกิดเหตุที่เรียกได้ว่าไม่ทำแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย แล้วก็บุกเดี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เชื่อแน่ว่าพยานหลักฐานต่างๆ จะนำไปสู่การจับกุมตัวได้โดยเร็วครับ
ค่ะเชื่อมั่นทางเจ้าหน้าที่